ไม่เคยเห็นไดร์เป่าผมแบบนี้มาก่อนก็เลยจัดมาเลยจ้า เพราะว่าเขากำลังดังอยู่ตอนนี้ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นนี้เลยจ้าคู่มือมาให้ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นไดร์แบบนี้นะคะ เนี่ยดูดิมันเป็นแบบคล้ายๆหวีนะคะ หวีไดร์นั่นเองนะคะ แล้วก็สามารถปรับระดับได้ด้วยความร้อน แล้วก็ความแบบแรงความเบาอะไรเงี้ย อ่า อันก็ประมาณแบบข้อศอกเรานะคะ จะบอกว่าน้องน้ำหนักเบามากเห็นอันใหญ่แบบนี้นะคะ แต่ว่าน้ำหนักเบามากๆเลย นี่ปรับระดับ ปรับระดับได้หลายระดับมากๆเลยนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองทดลองใช้กันค่ะ วันนี้ไม่ได้สระผมมาเสียดาย เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวแบบสระผมเปียกๆหมาดๆให้ดูนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จ แต่ก็คือมีความผมเปียกแบบนิดหน่อย แล้วก็ชี้ฟูนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาไดร์กันเลยจ้า จะบอกว่าน้องก็คือมีความร้อนเหมือนไดร์เลยค่ะ แต่แค่เป็นแบบเหมือนหวีเนาะ แล้วก็ใช้งานได้ดีจริงๆค่ะ เราว่าเราชอบนะตัวนี้ ใครสนใจเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ราคาถูกมาก